นี่รู้ตัวหรือเปล่า เขาไปเมาส์มอยหอยสังกับเพื่อนเนี่ยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก เขาหลงรักหลงไหลคลั่งรักคุณแทบจะไม่ไหวแล้วนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขามีความเป็นห่วงเป็นใยในตัวคุณค่อนข้างมาก ทั้งหลงรักทั้งหลงไหลทั้งคลั่งไคล้ทั้งคลั่งรักเออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขามีความเป็นห่วงคุณมากเป็นพิเศษ ทั้งหึงทั้งหวงทั้งห่วงนะเออแล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมากน่าสนใจมากนะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นคนที่อยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข เขาไปพูดกับเพื่อนๆอยู่สม่ำเสมอว่าคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมัน happy มีความสุขมีแต่ความสบายใจนะเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเนี่ยโลกเขาสดใสมากแล้วก็มีความสุขกายสบายใจมากๆเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเป็นในเชิงบวกมากๆและไปเล่าให้เพื่อนฟังคือเป็นอารมณ์แบบชื่นชื่นอกชื่นใจชื่นชมแล้วก็รวมไปถึงมีความรู้สึกหึงหวงด้วยนะปนๆกันไปคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะที่ไปพูดให้เพื่อนฟังหรือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมันเป็นความคลั่งรักนะเป็นความอวด <laughs> มีคนอวดแฟนแล้วหนึ่งมีคนอวดคนคุยแล้วหนึ่งนะดูจากพลังงานตรงนี้เป็นการอวดนะว่า คุณนะดียังไงนะทั้งสวยหล่อมีเสน่ห์นะเออเซ็กซี่น่าหลงรักน่าหลงไหลและจิตใจดีนะอยู่ใกล้และ happy อยู่ใกล้แล้วมีความสุขใครอยู่ด้วยก็รู้สึกสบายอกสบายใจนะมีความห่วงใยมีความเอาอกเอาใจมีความเอาใจใส่และตัวเขาเองก็อาจจะบอกกับเพื่อนๆอยู่เสมอว่าเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลาอยากจะอยู่ด้วยอยู่ตลอดเวลานะอยากจะ support อยู่ตลอดเวลานะอยากจะดูแลไม่ให้ห่างเลยเพราะว่ารู้สึกว่าคุณ คุณเป็นคนที่เขา นึกถึงอยู่ตลอดเวลานะเขาอาจจะบอกเพื่อนๆว่าแบบเป็นห่วงอีกแล้วทำไมถึงแบบคิดถึงอยู่ตลอดเวลาเลยแบบเขาอาจจะ ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาห่วงคุณตลอดเวลามันทั้งหึงทั้งห่วงทั้งห่วงตลอดเวลามันเหมือนมันมันมีความรู้สึก ดึงดูดรุนแรงกับคุณมากๆหรือหรือมีความคิดถึงอยู่ตลอดเวลาหรือมองอะไรก็เป็นหน้าคุณนึกถึงอะไรก็นึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลานี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาปรึกษากับเพื่อนหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเพื่อนเนาะเกี่ยวกับเรื่องของคุณแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยเขาคลั่งรักคุณหนักมากแล้วเผลอๆพูดถึงเรื่องคุณกับเพื่อนเนี่ยบ่อยมากจนเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันคลั่งรักอะไรขนาดนี้ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเออ ใครแล้วก็นายอย่าลืมนิ้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ